หวยลาววันนี้ งวดล่าสุด มาตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน นามสัตว์อะไร เรามาตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มกันที่เลขหกตัวกันก่อนเลยครับ เลขหกตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งเก้าเก้า สี่ศูนย์สอง หนึ่งเก้าเก้า สี่ศูนย์สอง เลขห้าตัวท้ายได้แก่หมายเลข เก้าเก้า สี่ศูนย์สอง เก้าเก้า สี่ศูนย์สอง เลขสี่ตัวท้ายได้แก่หมายเลข เก้าสี่ศูนย์สอง เก้าสี่ศูนย์สอง เลขสามตัวท้ายได้แก่หมายเลข สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง เลขสองตัวท้ายได้แก่หมายเลข ศูนย์สอง ศูนย์สอง เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสอง เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสอง เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขศูนย์สามถูกกับนามสัตว์เลขห่าน หมายเลขศูนย์สามถูกกับนามสัตว์เลขห่าน หมายเลขศูนย์เก้าถูกกับนามสัตว์เลขควาย หมายเลขศูนย์เก้าถูกกับนามสัตว์เลขควาย หมายเลขศูนย์สี่ถูกกับนามสัตว์เลขนกยูง หมายเลขศูนย์สี่ถูกกับนามสัตว์เลขนกยูงเรามาทวนตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันอีกรอบนะครับ เลขหกตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งเก้าเก้า สี่ศูนย์สอง หนึ่งเก้าเก้า สี่ศูนย์สอง เลขห้าตัวท้ายได้แก่หมายเลข เก้าเก้า สี่ศูนย์สอง เก้าเก้า สี่ศูนย์สอง เลขสี่ตัวท้ายได้แก่หมายเลข เก้าสี่ศูนย์ สอง เก้าสี่ศูนย์สอง เลขสามตัวท้ายได้แก่หมายเลข สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง เลขสองตัวท้ายได้แก่หมายเลข ศูนย์สอง ศูนย์สอง เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสอง เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสอง เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขศูนย์สามถูกกับนามสัตว์เลขห่าน หมายเลขศูนย์สามถูกกับนามสัตว์เลขห่าน หมายเลขศูนย์เก้าถูกกับนามสัตว์เลขควาย หมายเลขศูนย์เก้าถูกกับนามสัตว์เลขควาย หมายเลขศูนย์สี่ถูกกับนามสัตว์เลขนกยูง หมายเลขศูนย์สี่ถูกกับนามสัตว์เลขนกยูง
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ